เป็นน้ำมันมหาเสน่ห์มัดใจคนหญิงชายทั้งหลายให้มาหลงรักเราไม่วาย รีบเร่งมาหา เร่งทักเจรจาเห็นหน้าแล้วอยากกลับมาหาเราทุกวัน มีเสน่ห์แก่เพศตรงข้ามและเพศเดียวกัน และผู้คนใกล้ชิดทั้งหญิงและชายจะเกิดเคลิบเคลิ้มใฝ่หาแก่ผู้พบเห็น เป็นที่เมตตามหานิยมหญิงรักชายหลงเป็นอิตถีนารีเพศ เป็นมหาเสน่ห์เจรจาแล้วเกิดติดใจจากไปแล้วหวนให้คิดถึงเคลิบเคลิ้มหลงไหลจะมีฤทธิ์ที่ทั้งกลางวันและกลางคืน คนที่ไม่มีรักจะพบรักคนที่ไม่มีคู่จะมีคู่ครอบครัวแตกแยกจะคืนดี มีความรักความสงสารหมดใจเอ็นดูรักใคร่สงสารจับจิตสามารถดลจิตดลใจผู้คนรักใคร่มีเสน่ห์ให้คนทั้งหลายมารุมรัก วิธีการใช้ให้แตะแต้มริมฝีปาก จุนเจิมหน้าผาก จักเป็นมงคลทางด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตาค้าขายให้พกติดตัวหรือติดร้าน แล้วพึงอธิษฐานให้ถูกที่ถูกทางจะประสบความสำเร็จทุกประการ ท่านครูบาชัยชนะท่านได้ บรรจุแม่เปิดพิศวาสตะกรุดหัวใจสาริกาคู่ ตะกรุดหัวใจเศรษฐี และหินโคตรสำเร็จไว้ในขวด สามารถนำพกติดตัวจะเป็นมหาเสน่ห์อย่างมหาศาลทีเดียว